แล้วมันถึงจะไปไลน์ ส่วนตัวหรือไลน์กลุ่มอีก2ทอด2ทอด3ทอด นะครับ ถ้าทักของหวยก็ไม่ต้องไปทักเด้อรอเอาอยู่หน้าเพจก็พอ นะต่อไปลาวนะครับลาวพัฒนาวันนี้ เป็นตัวเดียวกันพี่น้อง นะวิ่งรูด6นะเน้น6 4 4 6และ6 8 8 6นะครับเลข3ตัว นะหางเดียวก็คือ8 6 4 8 6 4นะฟัง นะครับ เจาะกับประมาณนี้นะถ้า อยากให้มันชัวร์มันชัดก็ลูดเอา เผื่อมันข้าม ถ้าต่ำกว่าตัว4ลงมาเนี่ยก็คือข้ามนะแต่คิดว่ามันน่าจะ ไม่ข้ามเนาะ เพราะว่ามันติไปใส่ผลแล้วใส่6 4 6 5 6นะตามที่เจาะนั่นไปถึง6เนี่ย รัฐบาลใครยังไม่เห็นเพราะไปอะไรบ้างนะและมาฟัน ล่างตัวไหนนะอาจารย์ให้เด่นไป2ตัว ถ้าดูกับอาจารย์นะตั้งแต่ครั้งแรก คุณไม่ต้องถามหาไฟฟ้าหรอก ถูกไหม คุณเห็นอาจารย์เด่นให้ไปแล้ว นะเลขเด่นไป2ตัวเอาถามก่อนมีตัวไหนมั่ง ฟังจากปากนี่แหละให้หน่อยครับหน่อยครับอยู่นี่แสดงว่าไม่เคยดูไลฟ์สดตั้งแต่หวยออกวันที่1ถูกไหม หวยออกวันที่1ถูกไหม วันไหนที่อาจารย์ให้ตัวเด่นไป2ตัวตัวหนึ่งเด่นบนตัวหนึ่งเด่นล่าง และอาจารย์ให้ล่างไปแล้วและรู้หลักหน่วย และตัวมันเป็นบนเนี่ยทำไมทุกคนจะไม่รู้ งั้นบ่ ก็สิว่าปึกอีกได้นี่ ถูกไหม นี่ นะครับอาจารย์ให้เด่นไป3และ7นะ ฟัง ก็สิว่าปึกฟังสำหรับคนที่ถาม นะ อันนี้คือรวมบนล่างและอาจารย์มาฟันล่างคืออะไร คือ3ใช่ไหมทุกคน ฟันล่าง3ทีนี้มันเหลือบนอะไรล่ะทีนี้ เหลือ7และทุกคนรู้ว่าหลักหน่วยล่างของอาจารย์น่ะมันมีตัวไหน ในไฟฟ้ามันก็ตัวเดียวกันสิไปถามหาเหตุอีหยัง ถูกบ่เนี่ยสมองเนี่ยเขาก็หูแล้วแต่พวกเจ้าเนี่ยมันคือสิบ่หู เดาบ่ออกซั่นบ่ นะเป็นปึกปานใดมันก็หูอาจารย์เลยฟันล่างให้หา lottery นี่ แล้วเพราะนั้นหลักหน่วยมันก็คือตัวเดียวกันเนี่ยเจ้าก็เอาไปใส่7ตัวเหรอ ถูกไหม นี่แหละคนเนาะเหลือแต่สิให้ซื้อให้ แต่นะครับอาจารย์ ให้ในใบฟ้าเนี่ยมันจำกัดจริงๆมันก็มีสี่หางแต่เราจะให้เยอะก็ไม่ได้มันก็เลยไม่คุ้มที่ฟันนี้ก็คือมันคุ้มแล้วดิ เข้าใจบ่ ถึงบ่อยากเว้าเพราะหนึ่งให้ไปแล้วอันนี้ล่างเด้อพี่น้องคิดเอา พอให้ไปแล้วเจ้าที่ไปซื้อมาจากทางใดบนเจ้าที่ไปซื้ออยู่ไส ซื้อ lottery บ่ lottery มันก็เป็นลางอยู่แล้วเด้ <laughs> ถูกไหม เพราะฉะนั้นเห็นเลขเด่นของอาจารย์ตัวหนึ่งบนตัวหนึ่งล่างและให้ล่างไปแล้วเนี่ยทุกคนต้องรู้บนทันทีอาจารย์ก็บอกอยู่ คนเฮ็ดผู้เดียวนี่แม่คนเดียวเป็นผู้เฮ็ด ก็ต้องหูตัวหลักหน่วยบนหลักหน่วยมันก็ตัวเดียวกัน ในเมื่อตัวบนเขาก็ฟันให้เห็นล่าง ที่เหลือมันก็เป็นบนถูกไหมเพราะนั้นบนก็คือ7นั่นแหละ ทีนี้รู้หลักหน่วยไหม สิมาถามเห็นอย่างบัดนี้ใบฟ้าอาจารย์ถามเนี่ย ที่ว่าปึกมันปึกปันไหนมันก็ต้องหูดิ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นสิไปหาถามเฮ็ดหยังซั่นเนาะ <laughs> ล้อมันก็เป็นตัวเดียวกันนะบนมันเป็น7ถูกไหม บนมันเป็น7แล้วสิย้ำให้ฟังจากปาก งวดเมื่อกี้มันออกวันอะไรวันที่1มันเป็นวันที่1วันพระไหมวันพระถูกไหม วันพระ วันที่16ออกวันอังคารเป็นวันอะไรทุกคน วันพระเหมือนกัน งวดเมื่อกี้ วันพระมันออกอะไรอ่ะ มันมี8และมี9 8บน9ล่างถูกไหม นั่น จังสี่ก็สิมองออกเลย นี่แหละคือตัวเน้น ถูกบ่ ออกวันพระเหมือนกัน นะครับวันพระเหมือนกัน นะ งวดเมื่อกี้วันพระมา81นะ8มาอาจารย์ฟัน0ล่างมันมา90ทีนี้อาจารย์ให้ไป3ได้7อาจารย์เว้าไว้วัดพระจังสี่ก็สิฮู้เด้นี่ มันปึกอีกอยู่ <laughs> ปึกอยู่บ่ อันนี้ก็เป็นไปได้นะวิเคราะห์เอามักตัวใดก็เอาไปตามเลขหลักหน่วยมันมี4หางนั่นแหละ แต่ นะ ก็ตามนั้นแหละ <laughs> นะครับ อันนี้มันตรงทะเบียนรถของอาจารย์ซ้ำเดีย นะเห็นว่าใครตามทะเบียนรถของอาจารย์เนี่ย ปีนี้มาจากตั้งแต่ธันวาก็ว่าได้เนาะออก79ไป3งวดตัวนี้79 97 แล้วมาออก89และมาออก78งวดเมื่อกี้งวดที่จะถึงนี่อาจารย์ฟันไป7คันเว้าจังซี่คือสิมองออกได้บัด นั่นแหละฟังคำเว้าเอาแม่เจ้าบ่ต้องไปเบิ่งดอก ไปเบิ่งกับแคปปุ๊บไปเห็นอยู่ใน TikTok พุ่น ก็ถึงให้เอาคำเว้าคำจานี่ก็ซ้ำบอกซ้ำใบให้แล้วเนาะ นะ นั่นแหละ นะสิมาขอเห็นหยังบนล่างให้ไปแล้วแหม ล่างก็เห็นสุกโตแล้วหลักหน่วยเนาะเน้นไป4หางแต่ ใบฟ้านี่อาจารย์เอาไปลง3หางอยู่แล้วนะคือตัวมันเน้นนั่นแหละ อาจารย์ก็เลยมาบอกว่างวดเมื่อกี้มันออกวันพระออกอะไรบนมันออก อาจารย์งวดที่แล้วอาจารย์ให้4บนเนาะมันไปอยู่หลักร้อยให้0ล่างมันก็เป็น90และอาจารย์บอกว่าวันพระมันออก8และ9มันก็เป็น81และ90งวดนี้วันที่16วันอังคารวันพระ มันมีหยังละบัด มันมีหยังละบัดให้ตัวเด่นไปแล้วเจ้าก็ กลับเอาตัว จะสิไปเว้าหลายเดี๋ยวเขาก็คงเดี๋ยวก็เสีย นะเพราะนั้น ก็สิบ่จักไปว่างสนุกต่อของ นะเปิดมาเล่นบ่ได้เพราะอาจารย์เล่นเด้พี่น้อง <laughs> จัดคือกันเด้ เฮาบ่ได้ทันได้จัดแล้วซื้อบ่ได้มันสิไปให้ว่างสนุกต่อของเฮ็ดหยังซั่นดอกว่า เข้าใจบ่เนาะ ฟังคำเว้าเอาแหม นะ เว้าเอาตัว มักตัวใดผู้ใดจัดตัวไหนก็ตามใจชอบนั่นแหละนะครับแล้วแต่ผลบุญของแต่ละบุคคล นะและที่สำคัญเนี่ยอาจารย์จุดวันนี้วันพระ บูชาแล้ว เดี๋ยวสิให้เบิ่งเลขธูป แต่คือคำบอกอาจารย์มึงหันนั่นแหละ ถึงมาฟันว่าเอ๊ะเราเลยมาเทียบใส่วันพระของวันนี้ ที่แล้วมันมี8และ9และมาทะเบียนรถอาจารย์จุดเอาบอกให้ฟังเลยก็ได้ อาจารย์จุดธูปไม่ได้ทะเบียนรถ ก็คิดได้เท่านั้นล่ะกับ ตัวเด่นบน เป็นอีหยังก็บอกไว้แค่นี้ก็สิพอหูอยู่ตัว เนาะ ลองเอาไปพิจารณานะบ่ต้องไปให้ขึ้นดอก <laughs> เอาคำเว้านี่แหละพี่น้องให้การสื่อสารเนี่ย ผู้ใดว่าเสียงบ่ดีเสียงบ่ชัดบ่ได้ยินกันก็อีก จังนึงเนาะ <laughs> ก็แล้วแต่บัดนี้ เพราะฉะนั้น ก็สิเอาคำเว้านี่แหละบอก กล่าว ไอ้รูปภาพนู่นแหละนะเซเว่นเขาเปิด แล้วมื้อใดนี่ นะอาจารย์เข้าเซเว่นแล้วเดี๋ยวจังสิมาให้เด้อ มันสิคืออาจารย์ว่าบ่ นะเดี๋ยวจะให้ลอกการบ้าน นะอาจารย์ซื้อมัสสุโตน่ะนะ ถ้าใครปึก <laughs> แต่ถ้าใครปึกฟ้าวครับอาจารย์ คุณแมนเนี่ยเข้าใจเลยเพราะนั้นมันเว้าออกอากาศบ่ได้เนาะคุณแมนนะ พอไปเซเว่นเนี่ยเขาจะรู้นะ สำหรับซื้อ นะ มันจะพูดได้เฉพาะแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะเพราะนั้นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลที่อาจารย์ฟันล่างให้เนี่ย นะนี่ก็คือลาง คือ lottery ก็คือลางพี่น้องถึงมันอั้นเขาก็บ่ต้องใส่ใจเพราะยังไง จังไดนะครับแบบไหนอย่างไรเราก็ได้ lottery เข้าใจบ่ ถึงให้ไปหาซื้อ lottery อาจารย์จะทำเป็นทีละ step ทีละ step ให้เข้าใจเนาะ step หนึ่งเพื่อให้ไปหาซื้อ lottery lottery มันก็คือล่าง ถ้าบนซื้อ lottery ได้บ่ เสียงดังนะครับคง ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพุธที่10นะครับนะวันพุธที่10เดี๋ยวค่อยมา สำหรับใบฟงใบฟ้าค่อยว่ากัน มันห่อนอ่ะ โอเคนะครับพบกันเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพุธเนาะที่10นะสำหรับใครที่อยากไปเจอใบฟ้า ครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำๆรวยๆ เฮงๆปังๆนะครับ ประมาณนี้เจอกันใหม่ครับโชคดีสวัสดีครับ